เมื่อสุนัขที่หายไปหลายปีปรากฏตัวต่อหน้าเจ้าของในสภาพที่แทบจำไม่ได้ สุนัขขนหยิกสีขาวปุยที่เคยสวยงามกลับสกปรกเหมือนผ้าขี้ริ้ว แม้แต่สุนัขจรจัดที่ผ่านมายังหลบเลี่ยง จนกระทั่งมันทำท่าทางขี้อ้อนอันเป็นเอกลักษณ์ เจ้าของจึงรีบพามันร้านสัตว์เลี้ยง ก้อนขนที่คล้ายผ้าขี้ริ้วทำให้เจ้าของร้านตกใจและเก็บเงินเพิ่ม เสียงเครื่องตัดขนทำงานหนักจนดังหวีด ขนที่แข็งเป็นแผ่นหลุดลอกออกเหมือนรังไหม น่าประหลาดใจที่สุนัขเชื่องตลอดราวกับรอคอยการปลดปล่อยนี้มานาน เมื่อขนเก่าหลุดร่วงก็เห็นซี่โครงกระดูกซูบผอมชัดเจน ขณะเล็มขนน้ำตาเจ้าของก็ไหลไม่หยุดนี่คือสุนัขสุดรักที่ตามหามานาน ขนที่เคยเป็นประกายกลับแห้งกรัง แต่ดวงตาคู่นั้นยังคงเปี่ยมความอาทรเช่นเดิม หลังผ่านไป 50 วันขนปุยก็กลับมาเป็นประกายอีกครั้ง เบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงคือร่องรอยการต่อสู้ดิ้นรน ในขนแข็งมีทั้งเมล็ดหญ้าและกรวดฝ่าเท้าเต็มไปด้วยแผลเป็น ที่สะเทือนใจยิ่งกว่าคือความไว้วางใจของสุนัขแม้ในขณะที่ใบมีดเฉียดผิว มันยังใช้จมูกเข้าไปสัมผัสมือเจ้าของที่กำลังสั่น วันนี้สิ่งที่ได้คืนมาคือไม่เพียงแค่รูปลักษณ์แต่ยังได้รับชีวิตใหม่ที่ปลอดภัยขึ้นด้วย